สวัสดีค่ะ พบกับทรายอีกแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยทรายจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จาก d program ค่ะ เป็นสกินแคร์นะคะที่ออกแบบมาได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ d program Thermo Defense Serum นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วในขวดเนี่ยเขาก็จะมาแบบเต็มนะ แต่นี้ทรายใช้มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็หดลงเรื่อยๆนะคะสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะทรายต้องขอเล่า background ก่อนว่าที่มาที่ไปของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราต้องย้อนกลับไปที่ lab ของ Shiseido ค่ะ คือ d program เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Shiseido นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าพวกผลงานวิจัยต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมาจากแลบใหญ่ของ Shiseido เขานะคะ เขาไปค้นพบค่ะว่ามีเจ้าเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Caspase สิบสี่ นะคะ เจ้าเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเอนไซม์ที่อยู่ในผิวของเรานะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยฟื้นบำรุง สร้างเกราะป้องกันผิวแล้วก็ผลิตความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แต่ว่าผิวของคนเรานะคะ สามารถสูญเสียเจ้าเอนไซม์ Caspase สิบสี่ ตัวนี้เนี่ยได้ง่ายดายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องไม่เชื่อแน่แค่ว่าอุณหภูมิเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฤดูกาลเปลี่ยนหรือว่าการที่เราอยู่ใน indoor การที่เราออกไป outdoor หรือแม้แต่กระทั่งเปิดแอร์ปิดแอร์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เจ้าเอนไซม์ Caspase สิบสี่ ตัวนี้เนี่ยเกิดการสูญเสียนะคะ พอมันสูญเสียไปปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ผิวของเราแย่ลงนะคะ และยิ่งกระบวนการผลิตเอนไซม์ตัวนี้เป็นไปได้อย่างไม่ต่อเนื่องเนี่ยก็ยิ่งทำให้ผิวแย่ลงไปอีกมากๆนะคะ เขาก็คิดหาค่ะว่าจะมีวิธีไหนที่จะเข้าไปแก้ปัญหาได้ตรงจุดนี้บ้าง เขาก็ไปค้นพบว่าเจ้าส่วนผสมที่มาจาก Raspberry Extract เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปช่วยส่งเสริมในกระบวนการผลิตเอนไซม์ Caspase สิบสี่ ตัวนี้ได้นะคะ เมื่อพบเช่นนี้แล้วนะคะ d program เขาก็เลยดีไซน์นะคะเป็น Thermo Defense Complex นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในเจ้า d program Thermo Defense Serum ตัวนี้ขึ้นมานะคะ การใช้ Thermo Defense Complex เนี่ยเข้าไปช่วยเสริมประสิทธิภาพในการผลิตเอนไซม์นะคะ ก็จะทำให้เจ้าเอนไซม์ Caspase สิบสี่ เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์นะคะ ทีนี้ไม่ว่าเราจะไปเผชิญกับพวกอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลหรือว่าจะเป็นการออกไปตากแดดหรือออกเข้าร่มหรือว่าเป็นแอร์อะไรต่างๆ ที่ทรายอธิบายไปตอนแรกนะคะ ก็คือผิวของเราเนี่ยก็จะสามารถต้านทานต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ก็คือเอนไซม์ตัวนี้เขาถูกถูกทำลายลงก็จริงแต่ว่าก็จะถูกผลิตขึ้นมาแบบเสริมนึกออกปะคะเหมือนกองทัพอะแถวแรกตายแถวหลังโผล่อะไรเงี้ยกระบวนการผลิตความชุ่มชื้นในชั้นผิวหนังเราก็จะเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาขัดขวางให้เขาสะดุดนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเสริมในเรื่องของ skin barrier ความแข็งแรงของชั้นผิวด้วย ก็คือเจ้าตัว d program เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยได้อ่านข้อมูลหรือว่าที่เคยได้ฟังรีวิวต่างๆนะคะ ก็คงจะเคยได้ยินกับเจ้าส่วนผสมนะคะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะก็คือมีสิทธิบัตรเฉพาะของเขานะคะสำหรับแบรนด์ d program เองเลยก็คือเจ้าตัว ส่วนผสมที่ชื่อว่า H Stabilizing A นะคะ คือเขาเป็นส่วนผสมที่มุ่งเน้นในเรื่องของการทำให้ skin barrier ของเรามันแข็งแรงนะคะ เขาจะเข้าไปทำให้ Corneal Cell ซี อี เนี่ยมันพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ทีเนี้ยพอเจ้าเซลล์ตัวนี้พัฒนาได้อย่างสมบูรณ์เนี่ย skin barrier ของเรานะคะ มันจะมีความแข็งแรงค่ะ ทีเนี้ยพอผิวของเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ จากผิวที่เคยขาดความชุ่มชื้นมากๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในภายนอกของผิวเราเนี่ยก็คือจากผิวที่อาจจะเคยแห้งกร้านนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันผลิตน้ำมันเยอะจังเลย เพราะความชุ่มชื้นมันสูญเสียไปนะคะ แบบพื้นผิวข้างบนมันก็จะพยายามผลิตน้ำมันมาหล่อเลี้ยงอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาใช่ไหมทีเนี้ยถ้าสมมติว่าผิวของเราอะสามารถผลิตและกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผลิตน้ำมันส่วนเกิน ก็คือเราก็จะสามารถควบคุมน้ำมันบนผิวของเราได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยความชุ่มชื้นในผิวนะคะ ถ้ามันมีมากเพียงพอเนี่ย ไออาการที่เหมือนขาดน้ำ อาการที่รู้สึกว่าผิวกร้านๆจับไปแล้วไม่มีความรู้สึกไม่ยืดหยุ่นไม่เรียบเนียนอะไรแบบนี้มันก็จะน้อยลงนะคะ เขาถึงบอกว่าเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ พอทั้งสองอย่างนะคะ ทั้ง H Stabilizing A นะคะ มาทำงานร่วมกันกับเจ้าตัว Thermo Defense Complex นะคะ มันก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานซึ่งกันและกันเนาะ Thermo Defense Serum ตัวนี้นะคะ ก็คือออกแบบมาเพื่อปกป้องผิวแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาผิวที่อ่อนแอขาดความชุ่มชื้นนะคะ ผลลัพธ์ก็คือผิวจะชุ่มชื้นเด้งอิ่มน้ำไปตลอดทั้งวันค่ะสำหรับเจ้า Thermo Defense Serum ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นลักษณะเหมือน Pre Serum ค่ะ ก็คือเป็นการใช้หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลงเป็นตัวแรกเลย ลงก่อนโลชั่นนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้โทนเนอร์เนี่ยจะใช้โทนเนอร์เช็ดก่อนนะคะ แล้วก็ลงตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ใช้โทนเนอร์ก็คือหลังจากอาบน้ำเนี่ย ลงเจ้าตัว Thermo Defense Serum ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก่อนการลงโลชั่นน้ำตบใดๆก็ตามนะคะ เราใช้ปริมาณหนึ่งครั้งนะคะ เราบีบออกมาสองปั๊มค่ะ ซึ่งแต่ละปั๊มเนี่ยเขาจะกะปริมาณไว้แล้วมันไม่เยอะนะคะ นิดเดียว สองปั๊มเนี่ยทาได้ประมาณหนึ่งหน้า ถ้าอยากทาคอด้วยสามปั๊มค่ะ ลักษณะเขานะคะจะเป็นเนื้อน้ำค่ะ ที่มีความยืดหยุ่นในน้ำเล็กน้อยนะคะ texture แบบนี้เนี่ยความดีก็คือเราสามารถที่จะ layer สกินแคร์ได้หลายๆอันมันดีสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางด้วย เพราะว่าเจ้าพวกแบบนี้นะคะ มันจะไม่ไปแบบอุดตัน มันจะไม่ให้ความรู้สึกว่าแบบเหนอะหนะลงลงหลายๆชั้นก็ยังไม่รู้สึกอะไรนึกออกปะอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าตัว Thermo Defense Serum ตัวนี้นะคะ ทาง D program เนี่ยเขามีผลวิจัยออกมาด้วยว่า เจ้าตัวนี้มีส่วนผสมที่ช่วยในการนำพา เจ้าสกินแคร์ต่างๆที่เราจะทาลงหลังจากตัวนี้นะคะให้ลงสู่ชั้นผิวได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะยิ่งลึกมันก็จะยิ่งเข้าไปบำรุงผิวได้ดีมากขึ้นนะคะมันก็จะเริ่มเห็นผลในช่วงประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์อะไรแบบนี้เนาะแต่ก็ใช้ที่อย่างที่บอกว่าใช้มาเดือนกว่าเนาะแต่ก็สังเกตว่าคือปกติแล้วเวลามีประจำเดือนเนี่ยผิวมันจะ weak มากดูอ่อนแอมากแล้วก็สิวขึ้นเดี๋ยวก็ผื่นเดี๋ยวก็อะไรแต่ทรายรู้สึกว่าครั้งนี้ทรายไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็แบบไม่รู้ว่าเป็นผลมาจากเจ้าตัว Thermo Defense Serum ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมันก็ดีก็เลยคิดว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าด้วย texture ด้วยอะไรมันก็ไม่หนักหนาถ้าจะทาเพิ่มขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะคะสำหรับโลชั่นและ emulsion ที่ทรายมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะจะเป็นกลุ่มของ Acne Care Program ค่ะซึ่งตัวนี้จะเป็นลายที่ขายดีมากๆของเขาอะนะคะสำหรับคนผิวมันหรือว่าคนที่ผิวเป็นสิวเซรั่มขวดนี้นะคะปริมาณอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจะมีวางขายอยู่ที่ร้านวัสันนะคะแล้วก็วัสันออนไลน์ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองเจ้าตัว Thermo Defense Serum นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะลดอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทนะคะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสมาชิกของวัสันเนี่ยซื้อเจ้าตัวนี้นะคะก็จะได้รับ point ไปเลย หนึ่งพัน point นะคะ หนึ่งพัน point ของสมาชิกวัสันเนี่ยเวลาเอาไปแลกเป็นส่วนลดนะคะมันก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะให้เพื่อนๆเอาไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อของในครั้งถัดไปได้นะคะสำหรับใครที่ใช้ d program อยู่แล้วหรือมันก็จะมีโปรโมชั่นนะคะถ้าเกิดว่าใครซื้อคู่ Thermo Defense Serum ตัวนี้ซื้อคู่กับโลชั่นแบบนี้นะคะก็จะได้รับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยเพื่อนๆก็จะจ่ายในราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะจำกัดแค่สองวันค่ะเฉพาะวสันออนไลน์ด้วยวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำความรู้จักกับ d program มากขึ้นนะคะก็สามารถติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ออกใหม่นะคะสำหรับของ d program เนี่ยได้ที่ Facebook นะคะ d program Thailand ค่ะใส่ขึ้นให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะใส่ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะวิดีโอหน้าเนี่ยใส่จะมีอะไรดีๆแบบนี้มาอัปเดตมานำเสนอกันอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย